สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ และเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เพิ่งมีการอัปเดตมาล่าสุด หรือก็คือเรื่องราวที่อาจารย์โอดานั้นได้มีการเปิดเผยมานะว่ากลุ่มโรเจอร์เนี่ยสมาชิกแต่ละคนนั้นมีใครบ้างแล้วก็มีหน้าตาเป็นยังไง โดยเนื้อหาในคลิปนี้นั้นก็จะอ้างอิงมาจาก เอ บี เอ เล่มที่ เก้าสิบหก ที่ได้มีการเฉลยสมาชิกกลุ่มโรเจอร์มาทั้ง ยี่สิบแปด คน และถ้าเกิดนับที่ยืมมาแล้วก็อดีตสมาชิกเนี่ยกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นก็จะเคยมีสมาชิกสูงสุดนะฮะนั่นก็คือ สามสิบสาม คนนั่นเอง โดยเริ่มต้นมาคนแรกก็ต้องมาเริ่มกันที่กัปตันกันก่อน ซึ่งก็แน่นอนนะว่ากัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยก็ต้องเป็นโกดีโรเจอร์อยู่แล้ว โดยโกดีโรเจอร์นั่นก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเขาเนี่ยเป็นราชาโจรสลัดที่มีพลังในการได้ยินเสียงทุกสรรพสิ่ง และนอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้สูงมากอีกด้วย เพราะว่าในอดีตก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเขาเนี่ยเคยต่อสู้กับหนวดขาวกราฟ แล้วก็ล็อกดีซีเบรกมาแล้ว เพราะฉะนั้นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยจึงเป็นคนที่มีความสามารถอยู่อันดับต้นๆของโลก โดยในอดีตโกดีโรเจอร์นั้นเคยมีค่าหัวทั้งสิ้น ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ล้านแปดแสนเบลี และก็ถือว่าเป็นค่าหัวที่สูงที่สุดของโจรสลัดในตอนนี้ และคนต่อมานั่นคือคู่หูของเขานั่นคือ ราชานรกซิลเวอร์เรลี่ โดยตัวละครของเรลี่นี่ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ทุกคนได้รู้จักกันดี เพราะว่าในกลุ่มโรเจอร์ตัวละครของเรลี่เนี่ยเขานั้นก็จะเป็นคนที่ช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางและก็ลูฟี่มากที่สุด เพราะว่าที่หมู่เกาะชาบันดี้ก็เห็นได้ว่าเรลี่เนี่ยทั้งช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางนั้นเคลือบเรือ และนอกจากนี้ช่วยเหลือพวกเขาจากคิซารุอีกด้วย และในช่วงเวลาสองปี time skip เนี่ยเรลี่นั้นยังเป็นอาจารย์สอนฮาคิกับลูฟี่ เพราะฉะนั้นเรลี่ก็เลยกลายเป็นหนึ่งตัวละครนะฮะที่มีบทเด่นมากๆในเรื่องวันพีซนั่นเอง และตัวละครที่สามนั่นคือสคอปเปอร์กาบัน หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าสคอปเปอร์เกบัน โดยตัวละครตัวนี้ในปัจจุบันเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวละครที่เป็นปริศนาอยู่ เพราะว่าในตอนนี้เรารู้เพียงว่าเขานั้นใช้อาวุธเป็นขวานคู่ และนอกจากนั้นเราก็จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเขาเลย แต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจก็คือสคอปเปอร์กาบันเนี่ยเขานั้นมีตำแหน่งเป็นต้นหัวเรือกลุ่มโรเจอร์หรือไม่ เพราะว่าในตอนก่อนที่กลุ่มโรเจอร์นั้นจะไปยังราฟเทลเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าสคอปเปอร์กาบันนั้นเป็นคนวาดแผนที่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขานั้นจะมีตำแหน่งเป็นต้นหัวเรือกลุ่มโรเจอร์หรือเปล่า และตัวละครที่สี่นั้นคือคอคัส โดยคอคัสนี่ก็จะเป็นหมอประจำเรือของกลุ่มโรเจอร์ ซึ่งความสามารถของเขานี่ก็มีสูงมากๆนะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถยื้ออาการของโรเจอร์ที่เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ ซึ่งในช่วงแรกๆที่เขาปรากฏตัวออกมาเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครคาดคิดนะว่าคุณหมอที่รักษาวานอยู่ที่ประภาคารเนี่ยจะเป็นหนึ่งในอดีตลูกเรือของกลุ่มโรเจอร์ เพราะว่าในตอนที่คอคัสนั้นโผล่มาในตอนแรกเนี่ยก็เป็นแค่คุณหมอแก่คนหนึ่งที่ทำตัวกวนกลุ่มหมวกฟางเท่านั้น และตัวละครต่อมานั่นคือโนดโดหรือโนดดง โดยตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวใหญ่ ที่เขานั้นได้มีการปรากฏตัวมาในอนิเมะด้วย โดยลักษณะตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวประกอบชัดๆเลยนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใบหน้าแล้วก็รูปร่างของเขาเนี่ย ดูยังไงมันก็แค่ตัวประกอบ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าในเรื่องวันพีซเนี่ย ถ้าเกิดว่าในช่วงแรกๆยังไม่ได้เอาตัวละครตัวนี้มาใช้แล้วก็ ตัวละครตัวนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนตัวประกอบแบบนี้แหละฮะ และคนต่อมาคนที่หก ซันเบล โดยซันเบลนี่ก็จะเป็นมนุษย์เงือกที่เหมือนจะใช้งาเป็นอาวุธ แล้วก็แน่นอนนะว่าในตอนนี้เนี่ย กลุ่มโรเจอร์คนอื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีบทเด่น เพราะฉะนั้นการที่หน้าตาของพวกเขาจะเหมือนตัวประกอบเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ และตัวละครต่อมานั่นคือทาโร่ โดยทาโร่นี่ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีภาพสีเช่นเดียวกัน โดยลักษณะของทาโร่นี่ก็จะเป็นคนผมแหลม แล้วก็มีแว่นตาคาดอยู่ที่หัว โดยอาวุธที่เราเคยเห็นทาโร่นั้นใช้เนี่ย ก็จะเป็นมีดสั้นหนึ่งเล่มที่โผล่มาในตอนย้อนอดีตเท่านั้น และตัวละครต่อมานั่นคือโดลิงโก โดยโดลิงโกเนี่ยเป็นผู้ใช้ดาบยาว แล้วก็มีปีกที่เหมือนกับปีกปีศาจแล้วก็ปีกค้างคาว แต่ว่าเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้มีการเฉลยมานะว่าโดลิงโกเนี่ย ปีกของเขานั้นมาจากพลังผลปีศาจหรือว่าอะไรกันแน่ และตัวละครต่อมาตัวละครที่เก้าปีเตอร์มู โดยปีเตอร์มูเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีลักษณะตัวอ้วนแล้วก็ผมยาว โดยอาวุธของเขานั้นก็จะเป็นปืนยาวก็เลยพอเดาได้ว่าปีเตอร์มูเนี่ยก็น่าจะเป็นหน่วยซุ่มยิงของกลุ่มโรเจอร์ และตัวละครต่อมาตัวที่สิบนั่นคือเมเลตพาย โดยลักษณะตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวละครที่ใส่หมวก ที่จะมีลักษณะเหมือนกับคนแคระ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของคนแคระที่มีหนวด แล้วก็ใส่หมวกที่มีเขาเหมือนกับคนแคระทั่วไป ซึ่งอาวุธที่เขาใช้นั้นก็จะเป็นกระบองที่มีปลายเป็นลูกตุ้ม และตัวละครต่อมานั่นคือการริว ซึ่งดูจากตัวละครตัวนี้ผ่านๆเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่าเขานั้นจะเป็นคนที่ตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรง ซึ่งจากภาพสเก็ตของอาจารย์โอดะก็จะดูไม่ออกนะว่าเขาเนี่ย ใช้อาวุธอะไรในการต่อสู้กันแน่ เพราะว่าก็ไม่แน่นะว่าการริวเนี่ย อาจจะใช้มือเปล่าในการต่อสู้ก็เป็นได้ และตัวละครต่อมานั่นคือซีบีกันแลน โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะแต่งตัวเหมือนกับนักรบโรมัน โดยอาวุธของเขาจากที่เราเห็นเนี่ย ก็น่าจะเป็นดาบขนาดยาวพิเศษที่เหมือนกับนักรบ ซึ่งถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย ก็ให้นึกถึงพวกนักรบกรีกโรมันโบราณ ที่เขาเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นแล้วก็ไปต่อสู้ และตัวละครต่อมานั่นคือดอนกิโน โดยลักษณะของดอนกิโนนี่ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าลักษณะของเขานั้นจะเหมือนกับป๊อปอายตอนอ้วน ที่ใส่เสื้อกล้ามแล้วก็หมวกธรรมดาทั่วไป เพราะฉะนั้นจะเรียกตัวละครตัวนี้ว่าตัวประกอบก็คงไม่ผิดอะไรนะฮะ และต่อมาตัวละครที่สิบเก้าแม็กมาร์ค โดยแม็กมาร์คในรูปวาดนี่ก็จะเป็นคนตัวใหญ่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่าขนาดตัวของเขานั้นใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าดูจากรูปร่างของเขาเนี่ย เขานั้นก็จะมีรูปร่างที่ท่อนบนใหญ่แล้วก็ท่อนล่างเล็ก ซึ่งก็น่าจะพอคาดเดาได้ว่าแม็กมาร์คเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนที่มีพลังแขนในการต่อสู้ที่เยอะมากๆ และต่อมาคนที่ยี่สิบสเปนเซอร์ โดยสเปนเซอร์นี่ก็จะเป็นคนที่โผล่มาในตอนย้อนอดีตเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ผอมและก็ดูบอบบาง โดยอาวุธของสเปนเซอร์จากที่ดูภาพล่างเนี่ย เขานั้นก็น่าจะเป็นคนที่ใช้ดาบเป็นอาวุธ แต่ว่าด้วยความที่ตัวละครตัวนี้นั้นโผล่มาเพียงแค่แป๊บเดียวนะฮะ ก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าเขามีความสามารถอะไรบ้าง และตัวละครต่อมานั่นคือพันคุโระ โดยตัวละครตัวนี้นั้นจะมีลักษณะตัวเล็กเหมือนกับเด็ก และก็มีทรงผมหยิกแต่หัวตั้ง และนอกจากข้อมูลพวกนี้แล้วก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาอีกเลย และตัวละครต่อมาบูมารีน โดยตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มีลักษณะเหมือนกับลูกเรือธรรมดาทั่วไป ที่เป็นลูกเรือของโจรสลัดและมีผ้าโพกหัวธรรมดาทั่วไป และไม่ว่าใครถ้าเกิดเห็นตัวละครตัวนี้เนี่ย ก็คงจะพูดได้เต็มปากเลยนะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวประกอบแน่นอน และตัวละครต่อมานั่นคือเอลิโอ โดยตัวละครตัวนี้จะมีลักษณะเหมือนกับตาแก่ใส่หมวก แล้วก็เป็นคนที่ตัวเล็กผอมบาง แล้วคนต่อมาคือโลวิง โดยโลวิงถ้าเกิดจะให้พูดถึงเนี่ย เขานั้นจะมีลักษณะหน้าตาที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ เพราะว่าจากที่ดูใบหน้าของเขาเนี่ย เขานั้นก็จะมีปากที่หยักที่เหมือนกับหุ่นยนต์ซะมากกว่า ส่วนรูปร่างของเขานั้นก็จะเป็นคนอ้วนแล้วก็แขนขาเล็ก และตัวละครต่อมานั้นคือแจ็คสันแบนเนอร์ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมีลักษณะตัวสูงแขนยาว ซึ่งแขนของเขาที่ยาวออกมาเนี่ย ก็เรียกได้ว่ายาวเกือบถึงหัวเข่า และที่มือของเขานั้นก็จะมีลักษณะเล็บยาว ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามือของเขาเนี่ย เป็นมือของจริงหรือว่าได้มาจากพลังอะไรกันแน่ แต่จากที่เราสังเกตเห็นนั่นคือแจ็คสันเบอร์เนอร์เนี่ย เขานั้นใช้ดาบยาวเป็นอาวุธในการโจมตี และตัวละครต่อมานั่นคือโมโมล่า โดยโมโมล่าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้ดาบยาว แล้วก็ใส่หมวกที่มีปีกยาวพุ่งไปด้านหน้า แล้วก็มูนไอแซคจูเนียร์ ซึ่งลักษณะหน้าตาแล้วก็ชุดของเขาเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับนักรบขุนนางอะไรพวกนี้ โดยดาบที่เขาใช้นั้นก็จะเป็นดาบที่เหมือนบุ๊กที่มักจะใช้ในการแทงมากกว่าการฟัน แล้วคนต่อมานั่นคือยูอิ โดยตัวละครของยูอิเนี่ยก็จะมีเส้นผมเหมือนกับไฟ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ผ้าคลุมทั้งตัว เราก็เลยไม่รู้นะว่าเขาใช้อะไรเป็นอาวุธกันแน่ แล้วคนต่อมาลังแกม เขานั้นมีหน้าตาที่เหมือนกับนักรบ ส่วนอาวุธที่เขาใช้นั้นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นดาบใหญ่หรือว่าหอก โดยตัวละครตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวละครที่บ้ากามหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็ใบหน้าของเขาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะเป็นผู้ที่ใช้พลังในการตัดสินทุกอย่าง และคนต่อมาพันเอกมิลเกน โดยตัวละครตัวนี้ลักษณะการแต่งตัวของเขาเนี่ย ก็จะเหมือนกับพวกขุนนางชั้นสูงทั่วไป มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าพันเอกมิลแกนเนี่ย เขานั้นเคยเป็นอดีตทหารเรือมาก่อนหรือไม่ และคนต่อมานั่นคือยามอน ซึ่งยามอนถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ย เขานั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับคนเผ่าแชนเดีย ที่เราจะพบเห็นในทั่วไปที่เกาะท้องฟ้าสกายเปีย โดยยามอนเนี่ยก็จะมีลักษณะผมยาวแล้วก็ใช้หอกเป็นอาวุธ แล้วก็อีกสองตัวละครที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือ เด็กฝึกหัดบนเรือของโรเจอร์บาร์กี้แล้วก็แชง โดยสองตัวละครนี้ผมคงไม่ต้องพูดถึงมากนะฮะ เพราะว่าคนหนึ่งในปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสี่จักรพรรดิ ส่วนอีกคนหนึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็เพิ่งจะโดนปลดจากเจ็ดเทพโจรสลัดเมื่อไม่นานมานี้ และคนต่อมาจะเป็นลูกเรือที่ถูกยืมมา แล้วก็จะมีคนอื่นติดสอยห้อยตามมาด้วยนะนั่นคือโคสกิโอเด้ง โดยโอเด้งนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าโรเจอร์เนี่ยขอยืมตัวโอเด้งมาจากหนวดขาวเป็นเวลาหนึ่งปี เพราะฉะนั้นการเป็นลูกเรือของโอเด้งนั้นก็จะมีเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น และนอกจากโอเด้งที่ขึ้นเรือมาเนี่ย ก็จะมีโทคิ อินุอาราชิ และก็เนโกะมามุชิขึ้นมาด้วย และถ้าเกิดจะต้องนับทั้งหมดเนี่ย ก็คงจะต้องนับโมโมและก็ฮิโอริเข้าไปด้วยเหมือนกัน และต่อมาตัวละครสุดท้ายที่โผล่มาในภาค The Movie นั่นคือดักลาสบูเลต ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นอดีตลูกเรือของกลุ่มโรเจอร์ ซึ่งความสามารถและก็พลังของเขาเนี่ย มันก็อย่างที่เราได้ดูกันใน The Movie นะฮะ ว่าความแข็งแกร่งของดักลาสบูเลตนั้นมีมากขนาดไหน ซึ่งบูเลตที่ขึ้นเรือของกลุ่มโรเจอร์นั่นก็เพราะว่า เขานั้นอยากจะเอาชนะโรเจอร์แต่ก็ไม่สามารถทำได้สักที เพราะฉะนั้นบูเลตนั้นก็จะเป็นหนึ่งในลูกเรือนะฮะ ที่ขึ้นเรือกลุ่มโรเจอร์มาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น โอเค และนี่ก็จะเป็นรายชื่อแล้วก็หน้าตาของกลุ่มโรเจอร์ทั้งหมดนะฮะ ที่เนื้อเรื่องในตอนนี้นั้นได้มีการเฉลยมา และถ้าเกิดมีชื่อตัวละครไหนที่ผมอ่านผิดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเค และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ